ด้านหลังตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นห้องครัวขนาดค่อนข้างยาวนะก็คือหน้าบ้านของเขาเนี่ยประมาณแปดเมตรนะเนาะต้องบอกว่าตรงนี้เรามี space ของห้องครัวเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็มี space ของโซนซักล้างเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับซึ่งมีความแข็งแรงมากๆเลยผมแนะนำแบบนี้นะครับถ้าใครทำอาหารแบบจัดๆหนักๆนะครับต้มผัดแกงทอดแบบไทยๆเลยแนะนำเคาน์เตอร์ปูนซึ่งโครงสร้างในส่วนนี้นะครับเราใช้เป็นอิฐมวลเบานะครับบวกกับเหล็กกล่องนะซึ่งเหล็กกล่องเนี่ยเราจะบอกสเปคคุณลูกค้าในใบเสนอราคาหมดเลยเราบอกเลยว่าความหนาเท่าไหร่ใช้เหล็กอะไรบ้างในส่วนนี้ดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าสเปคเนี่ยจะมีปัญหานะครับเราดูแลเป็นอย่างดีนะครับตรงนี้ติดตั้งระแนงด้านบนนะครับมีแผ่นใสด้วยหนึ่งจุดนะครับตรงนี้ก็เอาไว้ตากผ้าได้อะไรได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเวิร์บเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดหลังนี้เลย ต้องบอกนะครับว่าเวิร์บเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดเนี่ยเขามีบ้านหลาย type หลายแบบนะเราอะได้งานที่เนี่ยเป็นหลักสิบหลังเลยนะคุณผู้ชมจะมีโครงการหนึ่งโครงการสองโครงการสามนะครับแล้วก็อยู่ติดๆกันนั่นแหละนะครับอันนี้เป็นไซส์พิเศษเลยคุณผู้ชมหน้าเนี่ยกว้างมากๆผมดูจากสายตานะครับน่าจะกว้างประมาณสักแปดเมตรได้นี่คือทาวน์โฮมที่มีลักษณะหน้ากว้างเนี่ยขนาดใหญ่มากแล้วก็ปัจจุบันนะฮะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะอันนี้คือ type ใหญ่ที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการที่จะซื้อบ้านนะครับต้องขอขอบคุณนะครับเวิร์คโครงการของ เอส ซี Asset นะสำหรับงานหลังบ้านตรงนี้เป็นงานต่อเติมห้องครัวซึ่งโครงการเนี่ยลงเสาเข็มให้แล้วและต้องบอกว่าเป็นห้องครัวที่มีขนาดแปดเมตรคุณผู้ชมซึ่งในส่วนนี้เราทำการลดค่าเสาเข็มให้ลูกค้านะครับจากแพ็กเกจนะลดค่าเสาเข็มลดนู่นลดนี่ก็คือออกมาแบบจัดเต็มแล้วกันโซนซักล้างนี่คือจะกว้างมากแล้วห้องครัวนี่ก็จะยาวมากๆเลยนะครับเอาว่าเป็นยังไงตามมาดูครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในตัวบ้านคุณผู้ชมต้องบอกว่าตัวบ้านเขาเนี่ยจะมีขนาดกว้างเท่ากับหน้าบ้านเลยคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้คุณจะใช้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยซึ่งแปลกตาออกไปจากทาวน์โฮมปกติเนาะพื้นที่ space ที่จะแบบใช้สอยเนี่ยตรงนี้จะเพิ่มขึ้นแต่ด้วยความลึกเนี่ยผมมองนะก็คือลักษณะความลึกทาวน์โฮมก็คือมาตรฐานแหละโดยประมาณสักหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรไม่ได้ตื้นจนเกินไปต้องบอกอย่างนี้ครับว่าที่นะครับหน้ากว้างเยอะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของห้องนอนผู้สูงอายุนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราทำการกั้นห้องสำหรับทาวน์โฮมเนี่ยค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมเพราะว่าห้องที่ใช้สอยข้างบนเนี่ยบางทีไม่เพียงพอเนาะก็อาจจะเพิ่มห้องข้างล่างขึ้นมาอีกหนึ่งห้องนะครับตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์และต่อมาคุณผู้ชมด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นห้องครัวขนาดค่อนข้างยาวนะก็คือหน้าบ้านของเขาเนี่ยประมาณแปดเมตรนะเนาะต้องบอกว่าตรงนี้เรามี space ของห้องครัวเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็มี space ของโซนซักล้างเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเอาว่าเป็นยังไงตามผมมาดูครับตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในห้องครัวนะครับซึ่งด้านหลังผมเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวไซส์แบบบ้านเดี่ยวเลยคุณผู้ชมซึ่งไซส์บ้านเดี่ยวเนี่ยจะอยู่ที่สามเมตรหกสิบและความลึกของเขาเนี่ยมาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณห้าสิ สิบแปดถึงหกสิบ เซนติเมตร เคาน์เตอร์ครัวเนี้ยนะครับเป็นลักษณะเคาน์เตอร์ครัวบ้านเดี่ยว เพราะว่าเนื่องจากตรงนี้เขามี space เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ เคาน์เตอร์ครัวก็เลยสามารถจัดหนักจัดเต็มได้เลยคุณผู้ชม ในส่วนของตรงนี้นะครับคุณลูกค้าเนี่ยเขาเลือกเคาน์เตอร์ครัวนะครับที่สามารถวางซิงค์ล้างจานเนี่ยไว้ตรงนี้นะฮะซึ่งซิงค์ล้างจานเนี่ยจะตรงกับประตูบ้านและเลี่ยงนะครับเตาไฟเนี่ยให้อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเตาไฟเนี่ยจะไม่ตรงกับประตูบ้าน ตรงนี้ก็คือหลักฮวงจุ้ยเลยคุณผู้ชม วางเตาไฟเนี่ยตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนจีนเนี่ยเขาจะมีเทพเจ้าเตาไฟด้วยนะครับเทพเจ้าเตาไฟเนี่ยต้องบอกว่าในการหุงหาอาหารอะไรพวกนี้นะเมื่อคนสมัยโบราณเนี่ยเขาค่อนข้างนับถือเนาะแล้วเขาก็ไม่ไม่อยากให้ตรงกับประตู ตรงนี้ก็สามารถเลี่ยงได้คุณผู้ชม ในส่วนราคาแพ็กเกจเนี่ยนะครับก็ยังสามารถมีการปรับเปลี่ยนได้ยกตัวอย่างเช่นเคาน์เตอร์ตรงนี้ใช้แพ็กเกจทาวน์โฮมหลังมุมนะครับเคาน์เตอร์จะไม่ได้ยาวขนาดนี้ แต่ถ้าจะเพิ่มเคาน์เตอร์นะครับก็สามารถ custom นะครับเพิ่มขึ้นมาได้แล้วก็เราคิดเป็นหน่วยต่อตารางเมตรเลยนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่าเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ครัวขนาดพิเศษนะครับอย่างหลังเนี้ยถ้าเป็นแพ็กเกจทาวน์โฮมหลังมุมนะครับก็มีเสาเข็มให้นะฮะมีพื้นให้มีอะไรให้นะครับมีเหล็กพื้นมีเทพื้นให้ แต่ถ้าโครงการเนี่ยเขาลงเสาเข็มให้แล้ว ทางบริษัทเนี่ยก็แฟร์และยุติธรรมกับลูกค้านะแล้วก็ refund ค่าเสาเข็มเนี่ยคืนให้กับลูกค้านะครับและต่อมานะครับถ้าโครงการไม่ได้ลงเสาเข็มให้เลยล่ะทำยังไง เราก็ใช้เสาเข็มในราคาแพ็กเกจนี่แหละในการที่จะลงไปในแพ็กเกจของเราเนี่ยก็จะเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะแต่ถ้าอยากอัปเกรดเป็นไมโครไพล์ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับก็จะคืนค่าเสาเข็มหกเหลี่ยมให้คุณลูกค้าก่อนแล้วก็เพิ่มเสาเข็มไมโครไพล์เข้ามาเดิมทีเนี่ยไม่ได้ลงเสาเข็มนะทีนี้โครงการลงให้แล้วใช่ไหมฮะเราก็มาวางพวกระบบท่อ ซึ่งระบบท่อต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบซิงค์ล้างจานนะครับหรือระบบฝาท่อต่างๆ เช่นฝาสเตนเลสแบบนี้เราก็ยังสามารถติดตั้งให้กับคุณลูกค้าได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ floor drain ที่ระบายน้ำนะครับถ้าคุณลูกค้า request ว่าอยากติด floor drain เราติดให้ทีนี้ในส่วนของห้องครัวเนี่ยผมอยากให้เปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของตัวบ้านคุณผู้ชม ซึ่งผมจะบอกให้เลยว่าเขาเนี่ยปูกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องอ่าแบบเงาๆเนาะห้องครัวเนี่ยก็สามารถทำแบบนั้นได้เช่นเดียวกัน ในเวลาทำความสะอาดนะครับคุณสามารถเอาไม้ถูพื้นมาถูเหมือนกับในตัวบ้านได้เลย วางระบบอะไรเสร็จเราก็ทำการเทพื้นแล้วก็ทำการขึ้นโครงสร้างนะครับซึ่งโครงสร้างในส่วนนี้นะครับเราใช้เป็นอิฐมวลเบานะครับบวกกับเหล็กกล่องนะซึ่งเหล็กกล่องเนี่ยเราจะบอกสเปคคุณลูกค้าในใบเสนอราคาหมดเลยเราบอกเลยว่าความหนาเท่าไหร่ใช้เหล็กอะไรบ้างในส่วนนี้ดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าสเปคเนี่ยจะมีปัญหานะครับเราดูแลเป็นอย่างดีนะครับตรงนี้นะครับเป็นอิฐมวลเบาที่เราก่อผนังเบิ้ลขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยอย่างมุมนี้นะครับเราใช้เป็นช่องชาร์ปนะครับตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำของรางน้ำฝนนะซึ่งเราทำการเก็บรายละเอียดไว้ในช่องชาร์ปตรงนี้นะครับก็เก็บงานสวยงามนะครับอ่ะมาดูใกล้ๆอีกรอบก็ได้ครับช่องชาร์ปตรงนี้ก็คือเราก่ออิฐมวลเบามาแล้วก็ปูกระเบื้องให้นะครับแล้วก็จบด้วยคิ้วตรงนี้นะครับเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นปูนแข็งแรงนะครับส่วนต่อมานะคุณผู้ชมอยากเรียนให้ทราบว่าพอเราขึ้นโครงสร้างเสร็จแล้วเรามุงหลังคาหลังคาเนี่ยเราจะใช้เมทัลชีทนะครับในการมุงซึ่งเมทัลชีทตรงนี้นะครับเรามีการบุฉนวนให้ซึ่งอย่างด้านนอกตรงนี้นะครับเราจะเลือกใช้เมทัลชีท พี ยู นะในส่วนนี้นะครับซึ่งเมทัลชีท พี ยู เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจถ้าคุณอยากอัปเกรดก็จะเป็นเมทัลชีท พี ยู ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ผมจะเรียนให้ทราบนิดนึงว่าถ้าเป็นใช้ภายในแบบถ้ามีฝ้านะใช้ พี อี ก็ได้นะครับค่าใช้จ่ายจะได้ไม่บานปลายนะในส่วนนี้ พี อี เนี่ยกันความร้อนก็ ถามว่าแตกต่างจาก พี ยู เยอะไหมผมมองว่าไม่ได้แตกต่าง แต่ความแตกต่างก็คือเวลาฝนตกเนี่ย พี อี เสียงจะดังกว่า พี ยู นะครับ อย่างเงี้ย พี ยู เนี่ยเสียงจะไม่ค่อยดังมากนะครับ แต่ปัญหาของ พี อี เนี่ยถ้าใช้ภายนอกเมื่อโดนฝนโดนแดดโดนลมเนี่ยมันจะหลุดล่อนนะครับ สังเกตไหมบ้านใครที่ต่อเติมนานๆแล้วฉนวนสมัยก่อนเนี่ยมันจะหลุดล่อน แต่ฉนวน พี ยู มันจะไม่ล่อนแล้ว แต่ถ้าใช้ภายในแบบนี้ถ้ามีฝ้าแบบนี้นะครับผมแนะนำว่าสามารถใช้ พี อี ได้นะครับ เพราะว่าฝ้าเนี่ยจะช่วยเก็บเสียงแล้วก็ถ้าเป็นภายในมันไม่โดนแดดไม่โดนลมไม่โดนฝนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะร่อนเนี่ยแทบไม่มีเลย ต่อมาเรามาทำเคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมากๆเลย ผมแนะนำแบบนี้นะครับ ถ้าใครทำอาหารแบบจัดๆหนักๆนะครับ heavy เลยต้มผัดแกงทอดแบบไทยๆเลย แนะนำเคาน์เตอร์ปูน คุณอย่าไปเอาเคาน์เตอร์ไม้นะ เคาน์เตอร์ไม้ผมบอกให้เลยว่าต้องทะนุถนอมใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ถ้าใครที่ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดบ้านหรือทำอาหารเยอะๆนะครับ ที่แบบมีคราบสกปรกเยอะแนะนำเคาน์เตอร์ปูนแบบนี้นะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ปูนเนี้ยมันแข็งแรงมากๆ คุณจะตำจะสับอะไรได้หมดเลย มีหนำซ้ำนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้สามารถเอาน้ำฉีดล้าง แล้วก็เอาน้ำยาลงขัดออกแป๊บเดียวออกเลยเนื่องจาก top เนี่ยเราเลือกใช้เนี่ยครับเราเลือกใช้เป็นแผ่นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับหรือกระเบื้องพอร์ตเลนซึ่งจะมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะในส่วนนี้รอยต่อก็แทบไม่มีเลยคุณผู้ชมดูสิรอยต่อเล็กนิดเดียวเองนะครับรอยต่อเนี่ยนะครับเป็นลักษณะ หกสิบ เซนคูณหกสิบ เซนก็ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าคุณใช้หินทั้งแผ่นมาเป็น top ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ผมแนะนำว่าหินเนี่ยมันก็จะสิ้นเปลืองอีกนะครับ ถ้าใครอยากจะ custom design ได้หลาย ๆ แบบแนะนำเป็นแกรนิโต้ดีกว่า เพราะว่าสามารถเลือกสีเลือกอารมณ์ mood and tone ของเคาน์เตอร์ได้เยอะนะครับ ส่วนต่อมาคุณผู้ชม หน้าบานประเภททั้งหมดเลยนะครับเป็นหน้าบานยี่ห้อคิงนะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส ซึ่งถามว่ามันเหมาะกับเคาน์เตอร์ปูนมากๆ เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะเนื่องจากเวลาคุณทำอาหารหนักๆเนี่ยถ้าคุณใช้หน้าบานไม้เนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะทำให้ไม้เนี่ยมันเสื่อมเมื่อมันโดนน้ำมันก็จะบวมโดนน้ำมันยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะว่าไม้เนี่ยเป็นวัตถุอินทรีย์เนาะมันเป็นวัตถุธรรมชาติมันมีการแปรรูปได้แต่พลาสติกเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอายุการย่อยสลายของเขานี่คือหลายร้อยปีนะดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันมีความคงทนกว่ามากโดนน้ำมันโดนอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปเท่าไหร่นะครับแข็งแรงตรงนี้บ้านเก่าผมใช้คิงปัจจุบันน่าจะเกือบสิบปีแล้วนะครับยังทนอยู่เลยสียังไม่เปลี่ยนยังไม่อะไรเลยนะครับดีจริงๆอันนี้แนะนำแล้วกันอันนี้จะอยู่ในราคาแพ็กเกจของเรานะครับเราจะมีให้ส่วนต่อมาคุณผู้ชมในการปูกระเบื้องผนังเนี่ยนะครับคุณสามารถเลือกที่จะปูได้ระยะเคาน์เตอร์แต่ถ้าคุณจะปูสามด้านรอบแบบนี้เลยตรงนี้ก็ add เงินเพิ่มเอานะครับตรงนี้สามารถเล่นลายได้นะครับแต่แนะนำว่าให้เลือกกระเบื้องที่มีขนาดเท่ากันยกตัวอย่างอย่างอันนี้นะครับขนาดประมาณสามสิบคูณห้าสิบเซนนะครับตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากันแต่ลายต่างกันเห็นไหมคุณลูกค้าเขาเลือกแถบเนี้ยเพื่อที่จะเอาไว้วางเตาแก๊สก็จะเลือกเป็นโทนสีอีกสีหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโทนสีอีกสีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของคุณลูกค้าเองคุณลูกค้าสามารถ custom เองได้เลยตามใจชอบเลยนะครับในส่วนต่อมาคุณผู้ชมในส่วนของซิงค์ล้างจานในส่วนของตู้แขวนตรงนี้นะครับเราก็สามารถติดตั้งให้ได้หมดเลยในราคาแพ็กเกจเราเนี่ยรวมทุกอย่างแล้วนะครับยกเว้นฟังดีนะเตาแก๊สนะครับยกเว้นเตาแก๊สนี่แล้วก็ฮูดดูดควันแล้วก็ตู้แขวนอุปกรณ์แขวนไม่รวมซิงค์ล้างจานรวมให้แล้วนะครับซิงค์ล้างจานรวมให้แล้วแต่เป็นหนึ่งหลุมนะประมาณนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับอยากอธิบายว่าเรายัง ดูแลคุณลูกค้านะครับไปถึงใต้ซิงค์ล้างจานด้วยคุณผู้ชมไอ้ซิงค์ล้างจานเราปูกระเบื้องให้หมดเลยคุณผู้ชมเห็นไหมนะครับพื้นก็ปูให้นะครับปูกระเบื้องพื้นเสมอขอบบานเวลาน้ำรั่วหรือเวลาสกปรกเนี่ยฉีดน้ำเข้าไปแล้วกวาดน้ำออกง่ายมากแต่ถ้าคุณปูกระเบื้องตรงนี้ต่ำกว่าคุณจะต้องเอาผ้าชุบน้ำชุบนะครับดังนั้นตรงนี้จะต้องดูดีๆนะครับและในส่วนต่อมานะครับตรงนี้เป็นประตูกระจกสไลด์คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดนะครับแล้วก็สไลด์สลับได้คุณจะออกคุณจะเปิดทางนี้ก็ได้นะครับตรงนี้เปิดเสร็จถ้าคุณอยากระบายอากาศคุณก็ปิดมุ้งลวดยุงก็ไม่เข้าแล้วนี่เป็นไงสวยงามนะครับฝากเอาไว้นะครับสำหรับประตูกระจกสไลด์นะเดินออกมาด้านนอกคุณผู้ชมด้านนอกเนี่ยจะต่ำกว่าในห้องครัวนะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปในห้องครัวนะครับแล้วก็ส่วนของตรงนี้ทำเป็นระแนงโปร่งนะครับระบายอากาศนะครับอากาศก็จะโฟลว์นะครับเป็นอย่างดีเลยคุณผู้ชมในส่วนของเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านต่อเติมแล้วถามว่าอากาศระบายไหมระบายนะครับเพราะว่าเนื่องจากเขามีการเว้นนะครับจากขอบนะครับหรือสันขอบรั้วเนี่ยมันจะมีขนาดประมาณสิบห้าเซนดังนั้นเนี่ยอากาศมันจะโฟลว์เข้าได้อยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะเหม็นอับนะครับตรงนี้ติดตั้งระแนงด้านบนนะครับมีแผ่นใสด้วยหนึ่งจุดนะครับตรงนี้ก็เอาไว้ตากผ้าได้อะไรได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะแสงก็จะส่องผ่านลงมาแต่ว่าถ้าคุณจะตากผ้าตรงนี้นะครับก็ถ้าฝนตกหนักๆถามว่าสาดไหมมันก็อาจจะมีสาดละอองมาตรงนี้บ้างนะครับแต่ถ้าเพื่อนบ้านต่อเติมแล้วฝนแทบไม่สาดเลยคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีช่องให้ฝนลงแล้วมันอาจจะมีน้ำไหลมาลงพื้นบ้างแต่มันไม่ได้สาดโดนผ้าของคุณนะครับถ้ากลัวสาดก็มาตากนี่ใกล้ๆตัวบ้านเลยในส่วนต่อมาตรงนี้เป็นนี่อุปกรณ์ของเครื่องซักผ้านะมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งตรงนี้ท่อแอร์ใช้ประโยชน์ได้สองต่อเลยนะครับทิ้งน้ำทิ้งท่อแอร์ได้ด้วยอ่าประมาณนี้คุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเราดูแลคุณลูกค้าเป็นอย่างดีนะเรารับประกันคุณลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มนะครับตอนที่ผมถ่ายตอนนี้เดือนมิถุนายนหน้าฝนด้วยฝนตกหนักพายุเข้านะครับน้ำยังไม่รั่วเลยนะครับแต่ถ้ามีน้ำรั่วนะครับคุณลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับใน ไลน์ แอดนะครับก็คือ เอส ที Care นะครับดูแลหลังการขายคุณลูกค้าเช่นเดียวกันจะมีช่างของบริษัทไปเก็บงานให้หมดเลยนะครับหนึ่งปีเต็มแต่ถ้าใครอยากติดต่อสอแสงทองการช่างให้ไปทำบ้านแอดไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์จะอยู่ด้านล่างหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด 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 นะครับและฝากเอาไว้นะครับว่าตอนนี้นะครับงานเนี่ยเรามีการ renovate หลังใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับมูลค่าแบบหลักล้านเลยนะฮะในการ renovate ดังนั้นเนี่ยตรงนี้อย่าลืมติดตามนะครับพลาดไม่ได้เลยนะแล้วถ้าใครอยากเป็นลูกค้ากับเราก็แอดไลน์ทิ้งไว้เลยนะฮะเราจะมีโปรโมชั่นทุกๆเดือนไงก็ติดตามกันมาแอดไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับฝากไว้เท่านี้นะครับขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ